จังหวัดแพร่นะครับ พอดีครั้งแรกนะครับ ที่ได้มาฟังนะครับก็เลย เมื่อกี้ได้ยินคุณครูพูดนะว่า โรงเรียนไม่มีการให้คะแนนนะครับ แล้วก็ ไม่มีการทำโทษนะครับ ก็เลยว่า ถ้าไม่ให้คะแนนเนี่ย เราจะ ตัดเกรดเด็กยังไงครับแล้วก็ ถ้าไม่มีการทำโทษเนี่ย กระบวนการตรงนั้นเนี่ย ทำยังไงบ้างนะครับ
ขอบคุณ พ่อมากค่ะ เอาประเด็นแรกก่อนคือเรื่องของการทำโทษไม่มีการทำโทษ เพราะว่าเราเชื่อว่า เด็กเขาคือความเป็นเด็กก็คือเด็กนั่นแหละค่ะโดยความที่เขาอาจจะยังไม่เข้าใจหรือยังไม่เห็นบางอย่างเพราะฉะนั้นบางทีการกระทำของเขามันอาจจะขัดใจผู้ใหญ่เรามันอาจจะเป็นธรรมชาติเขาค่ะเพราะฉะนั้นลำปลายมาศพัฒนามีแนวทางก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เรียน มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ เราจะมีแนวทาง3เรื่องที่ต้องทำเรื่องแรกเลยคือต้องให้การรู้ตัว เช่นเด็กทะเลาะกันใช่ไหมคะ เด็กมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นอาจจะด้วยจากสาเหตุไหนก็ตามนั้นพอครูเห็นเหตุการณ์ครูมีหน้าที่โอเคแยกสองฝ่ายนั้นก่อนพอเย็นลงแล้วก็มาคุยกันต่อหน้านี่แหละค่ะเกิดอะไรขึ้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อย ถามคำถามลงไปเพื่อให้เขารู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นเด็กสองคนนั้นต้องเป็นคนเล่า ทีละคนเพราะฉะนั้นเวลาคนหนึ่งเล่าจบเราก็ถามอีกคนหนึ่งว่าเห็นด้วยไหม เพื่อนเล่าตรงไหมหรือมีประเด็นไหนที่หลุดไปหรือเปล่าอีกให้อีกคนเล่า หรือถ้ามีคนหนึ่งเล่าผิด อีกคนหนึ่งจะแย้งเขาจะบอกว่าไม่ใช่เหตุการณ์เป็นแบบนี้แบบนี้โอเคหลังจากที่เรารู้แล้วเราก็ถามต่อเลยว่ารู้สึกยังไงทีเนี้ย กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่คุณเล่ามาอันนี้คือฝึกฝนเรื่องการรู้ตัว เพราะบางทีการอุบัติเหตุหรือการทะเลาะวิวาทมันเกิดจากการเล่นนะคะของเด็ก เล่นยั้งกำลังไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอรู้สึกตัวเสร็จแล้วอันดับที่สองคือต้องให้การเรียนรู้กับเด็ก การเรียนรู้ก็คือถามคำถามลงไปเหมือนเดิมค่ะแล้วจะแก้ปัญหานี้ยังไงในเมื่อมันเกิดแล้ว เขาต้องเป็นคนฝึกแก้ปัญหานั้นเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามอย่างลำปลายมาศพัฒนาเราฝึกผู้เรียนคือเขาต้องรับผิดชอบต่อผลของการตัดสินใจทุกครั้งที่เขาทำลงไป จะไม่มีว่าทำผิดแล้วพ่อแม่ไปรับผิดแทนพ่อแม่ไปจ่ายเงินประกันค่าทำร้ายคนอื่นแทนไม่มีค่ะที่นี่เราฝึกตั้งแต่อนุบาลเลยเพราะฉะนั้นเด็กก็จะช่วยกันคิดว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นหรือมันเกิดการเจ็บตัวขึ้นแล้วเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเด็กเขาก็จะบอกวิธี พอครูรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังมีอีกนะเท่าที่บอกมาครูก็ถามต่อได้ว่ามีอย่างอื่นอีกไหมที่เราสามารถรับผิดชอบได้ เขาก็ช่วยกันคิดอีกสองคนนั่นแหละค่ะเพราะหน้าที่ครูไม่ได้หน้าที่หาว่าใครผิดใครถูกไม่ได้มีหน้าที่ไปตัดสินชี้ผิดชี้โทษว่าทำก่อนคือผิดทำหลังคือถูกไม่ใช่อะค่ะ จากนั้นพอเขารู้วิธีแล้ว ลำดับที่3ก็คือต้องให้เขาไปฝึกฝนค่ะเพราะฉะนั้นครูต้องไว้วางใจนะต้องเชื่อใจเขานะเพราะฉะนั้นครูก็จะให้เขาไปฝึกเลยว่าก็โอเคงั้นครูเชื่อว่าพวกเธอจะทำได้ ครูเชื่อว่าเด็กๆจะเล่นด้วยกันได้ต่อไปงั้นก็โอเคไปเล่นกันต่อหรือไม่ก็ไปเข้าห้องเรียนกับเพื่อนได้อย่างเงี้ยค่ะเกิดเหตุการณ์อีกก็กลับมาอีกค่ะกลับมาข้อที่1ใหม่เกิดอะไรขึ้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเพราะบางทีการที่ผู้ใหญ่ไปตัดสิน ว่าใครผิดใครถูก บางทีเด็กเขา กลัวนะคะเพราะฉะนั้นเวลากลัวสมองมนุษย์มันจะทำหน้าที่คือหนีกับสู้ แต่เด็กเขาไม่สู้เราอะค่ะเพราะฉะนั้นวิธีหนีของเขาบางทีเขาเงียบแต่เขาไม่ได้หมายความว่าเขายอมรับต่อการตัดสินนั้นของเราแต่เขาจะเก็บไว้ งั้นอันนี้คือข้อแรกที่เรามองว่าเราไม่มีการทำโทษเพราะเราไม่เชื่อว่าการใช้ความรุนแรงมันจะทำให้คนเปลี่ยน จิตสำนึกเปลี่ยนบางอย่างบางทีต่อต้านด้วยซ้ำบางคนก้าวร้าวไปอีกอย่างเงี้ยค่ะแต่มันหยุดพฤติกรรมนั้นได้ทันที หรือบางทีเราเข้าใจว่าการลงโทษด้วยการให้ไปวิ่งรอบสนาม การลงโทษด้วยการให้ไปทำความสะอาดตรงนั้นตรงนี้ไปขัดห้องน้ำบางทีมันกลายเป็นบ่มเพาะทำให้เด็กเกลียดสิ่งที่ดีนึกภาพไหมคะ แทนที่จะรักการออกกำลังกายแต่เขารู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่ได้วิ่งรอบสนามทุกคนจะมองว่านั่นคือเขาถูกลงโทษ เมื่อไหร่ที่เขาอุตส่าห์ตั้งใจอยากไปช่วยทำความสะอาดครัวหรือความสะอาดห้องน้ำทุกคนก็จะจับจ้องมองว่านี่คือการ ต้องทำผิดอะไรแน่ๆถึงต้องได้มาขัดห้องน้ำงั้นบางทีสิ่งดีๆเราเอาไปใช้เป็นเครื่องมือการลงโทษเด็กก็จะกลัวเรื่องนั้นแล้วก็ไม่อยากที่จะแตะที่จะทำเพราะทุกสายตามองว่า ลงโทษในโรงเรียนเราการลงโทษคือขัดห้องน้ำการลงโทษคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวอย่าง ทีนี้ในส่วนข้อที่2ที่ว่าเอาแล้วไม่มีคะแนนแล้วเด็กมีผลการเรียนยังไงคำว่าไม่มีคะแนนไม่ได้ให้คะแนนของครูต๋อยหมายความว่าเวลาครูให้งานเช่นคณิตศาสตร์10ข้อใช่ไหมคะให้เด็กทำการบ้านแล้วกลับมาส่งปรากฏว่าเด็กถูก2ข้อจะไม่มี2ส่วน10ไม่มี8ส่วน10ไม่มี1ดาว2ดาว3ดาวกับเด็กอนุบาล แต่ครูจะมีหน้าที่รู้แต่ครูที่ลำปลายมาศจะใช้วิธี empower ชื่นชมในความตั้งใจในความพยายามแม้ทำไม่ถูกก็ตามแต่เด็กตั้งใจ ไม่ได้เสแสร้งเด็กอนุบาลวาดภาพคนอย่างเงี้ยค่ะกล้ามเนื้อมือยังไม่แข็งแรงก็จะเป็นสเปะสปะไม่เป็นรูปเป็นร่างแต่เด็กเขาตั้งใจตอนนั้นครูก็โอ้เยี่ยมมากค่ะลูก ความตั้งใจกับความเข้าใจคนละเรื่องเพราะฉะนั้นครูต้องแยกให้ออกเพราะครูก็เริ่มเห็นแล้วว่าคณิตศาสตร์ถูก2ข้อเองจาก10ข้อแสดงว่าเด็กคนนี้ยังไม่เข้าใจเนื้อหาหรือเรื่องนี้ของคณิตศาสตร์ครูก็มีหน้าที่หาทางช่วย แต่เขาตั้งใจเพราะฉะนั้นเราอย่าทำลายความตั้งใจของเด็ก ไม่งั้นเขาจะรู้สึกว่าพยายามไปก็สูญเปล่า ความพยายามนั้นไร้ค่า งั้นเราก็มีหน้าที่ดันเขาต่อเอาอีกลูกอีกนิดเดียวเดี๋ยวงั้นเรามาคุยกันอีกรอบนึงมาทวนกันอีกรอบนึงตรงไหนนะตรงนี้หนูคิดว่ายังไงก็นั่นคือหน้าที่ครูที่ต้องทำในส่วนของเกรดหรือคะแนนนั้นลำปลายมาศมี แต่เราไม่ใช้การสอบ แต่เราใช้วิธีประเมินผู้เรียนตามสภาพจริง ด้วยเครื่องมือที่หลากหลายผ่านภาระงานชิ้นงาน อันนี้ถ้าพูดถึงหลักสูตร 51 นะคะ หลักสูตรเดิม ที่ผู้เรียนยังมีคะแนนอยู่ เราก็จะมี rubric score ในการที่จะดูว่าชิ้นงานภาระงานแต่ละอย่างที่เขาแสดงออกมานั้น มันลิงก์ไปยังมาตรฐานตัวชี้วัดของวิชาไหนบ้างในหลักสูตร ครูก็จะวิเคราะห์ไว้แล้ว แล้วก็มาเทียบกับ rubric score เพราะฉะนั้นเด็กก็จะมีคะแนนมีเกรดปกติ แต่แค่เราก็ไม่ได้ไปเปรียบเทียบว่าใครเก่งกว่าใคร แต่เรามองว่าเขางอกงามยังไงต่างหากอันนั้นคือสิ่งสำคัญ แล้วไม่สามารถทำให้ทุกคนเท่ากันได้ด้วย แต่ทุกคนมีสิทธิ์งอกงามตามศักยภาพของเขามันครูก็จะเห็นแต่ในส่วนที่จะได้ฟังครูยิ้มต่อเป็นเรื่องของประเมินฐานสมรรถนะนั้นประเมินฐานสมรรถนะไม่มีคะแนน ไม่มีเกรด แต่จะมีการทำให้เห็นว่าพฤติกรรมบ่งชี้ของผู้เรียนเป็นยังไง ที่ทำให้เห็นว่าเขาผ่านสมรรถนะแต่ละตัว แล้วมีชิ้นงานภาระงานตัวไหนที่เป็นตัวอ้างอิงได้ว่าอ๋อพฤติกรรมเนี่ยมันดูจากชิ้นงานเหล่านี้ได้เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะได้ฟังจากครูยิ้มนะคะ
ขอบคุณครับผม